ไปดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องเอี้ยงสาวลาว ชาแนล อีกแล้วพี่น้องเออมื้อนี้เฮาสิไปขายมันบ่ได้หลายดอกเป็นรอบสุดท้ายแล้วมื้อนี้ได้เก้าสอบพี่น้องสอบสีเหลืองๆนี่แหละบ่ฮู้ว่าสิได้จักพันจักแสนกะถ้าติดตามเบิ่งนำกันพุ่นล่ะเนาะตอนนี้กำลังสิไป ไปเบิ่งนำกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนสิไปกันเนาะบ้านน้องโกมบ่
มันกระดมนี่เด้
เออเอาก็ให้อ้ายละถือไว้ท่า ปะไว้ก่อนได้กี่ถุงแล้วรอบนี้ได้แปดเก้าได้เก้า <laughs> ได้เก้าซอบรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้จักสิได้จักพันแหละแหงกูอันบ่มีว่าบ่แหงนะลำดับนี่นะบ่ขี้โกงอีก <laughs> บ่ขี้โกงไปนะ
ห้อยปากมันกันนะ
แต่ว่ามันหลายนะจ๊ะ
ง่ายเนาะรอบนี้
อืมมันใหญ่ห้อยปาก
บ่ย่านลูกก็ย่างกันของเฮาเฮ็ดละเอียดเชื่อเจาะ
ไปเอานะแม่
เออ
กระตุกน้ำหันไอ้ถือไปให้หัน
ไว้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 อึ๊บรอบสุดท้ายเบิดบัดนี่เจ็บตูดออกไปแต่เฮือนเลยเด้นี่จับเด้อคุณเด้อ <laughs> เบิดเวียกเฮ็ดบัดนี้มันเบิดละเห็นค่ะ
ตายแล้ว
หมาอยากไปแล้วล่ะแซะบ่เอิ้นน้ำมาในอ้องเมื่อเมื่อรถเอื้อยนั่นก็พี่น้องสิได้จักได้แหละรอบนี้ไปสุดก้อนนะว่าได้แปดแปดแสนว่าซั่นรอบนี้จะกี่ได้เบิดแล้ววันนี้พี่น้องรอบสุดท้ายเลย
ผมเคยเว้าอย่างว่าอยู่อยู่โรงพยาบาลก็มีอันอันอยู่บ้านนกกงก็มีอัน
หลายแล้วมันไปขาย
โลสามพันบ่
เออมือเขาเห็นเขาเจ้าแซ่มาโลสามพันน่ะจังสิแม่นอยู่บ่อนใด จังแล้วไปถามเพิ่น อยู่ทางห้าน
แต่ว่า เพื่อน หยุดเถอะนี่ เพื่อน แล้ว
วัดเด้อ บ่มีเนาะหมอนี่หมอนี่มันบ่มา ครับพี่
เอาโลนี่รถ ว่าจะเอาจะไปสอนแป๊บนึง
<laughs> มันค้างบ่สิบ่ <laughs> เอาที่เธอสุเอาที่เธอสบายใจเลย เดี๋ยวฉันถ่ายคลิปให้ <laughs> ขายมัน
ได้ซ้ำกันนี่
อ่าต่อกันเบิด
เจ้าเก้า
เจ้าเขาหรอ
อ๋อคุณไม่กู ให้อายกึ่ง เขาเห็นไอ้ท่าฟัดซื้อ
เอาพักพักเนี่ย โอ้พักมุ่นแน่
อืมยังมั้ง
มีเงินกินนี่แน่
เบิ่งอย่าบังกล้อง
ปกติเอาขาย เอาปั้นสองรถไถเนี่ยได้ไล่สองล้านเจ็ดสองล้านแปด รอบนี้เลย ไล่แค่สองล้านหน่อยๆมันแห้งพวกเรื่องเรื่องหัน
แม่นความเจ้าว่า
แต่มันก็ลงในเรื่องเรื่องฮะ
สอบใหญ่ก็ยังบ่ได้ได้มันหนักนี่
เอาคือหมู่นี่บ่
ลงแน่
ตัดบ่
เช้าเนี่ยผมมาไปอัน
ตอนนั้นมาขายจ้ะ
สองพันเก้าสองเก้าไปแล้วว่าแม่เอ้ยเฮารูปว่า เฮาซื้อสองพันแปดเด้อว่า
บ่ได้ซื้อเจ้าก็ซื้อเพื่อไว้ที่หน่อยนี่
เออน่ะ
กินลงหรือว่ากินหมูแห้งนะหลายหลายกว่า
อืม
กิน เชื่อว่าเขายัดไส้มาจ้าอันนี้
บ่ว่าติ
มันดิบข้างใน มันแห้งข้างนอก
บ่ว่า
เออถามแล้วกว่า
บ่ว่ากวางสันนะ
โยคนเนาะข่วงแล้วอยากไร
อืม
คนง่วง
เฮานี่บ่โลภเพิ่นนะนี่เอาซ้ำตัวเองได้นี่
เออน่ะสิโกงเถอะ
แต่ที่ โอ้ยังขีดเดียวนึง
ภาษีเนี่ย
เบิ้งเบิ้งน้ำหนักตัวเองก่อน นับส่งถึงเสือ
<laughs>
คือควัดจากมือนี่ ลาย
เอาควัดสองสองสาม
ค่อยควักโล ตกเฮ็ดมือเล็กมือน้อยไป
นะ
แล้วมันเบาแฮง
เออป่าไปเหอะลงนะ
เออ
ป่าเหอะนะ
เป็นสิบปลายมือเลย
โอ้ย
เท่านี้ก็ได้
<laughs>
ว่าเหอะมันลง
เบิดแล้ววันนี้ เบิดเท่านี้ล่ะสุดท้าย